นี่เลยค่ะอีกต้นหนึ่งเจ้าออมญี่ปุ่นนะคะเนี่ย ออมเงินญี่ปุ่นพอตอนกลางคืนโดนแสง เนี่ย แสงไฟกล้องของเราดูสิคะ คือเขาขาวน่ารักด้วยนะคะ ถ้าคนอีสานจะเรียกบอกว่าขาวจุนพูนอยู่ <laughs> ขาวจุนพูนอยู่ นี่คือเจ้าต้น ออมเงินญี่ปุ่นนะคะ กระถางนี้หมอนก็พยายาม คืออยากให้เขาฟอร์มพุ่มอะค่ะไม่อยากให้มีการเลื้อยแต่ที่จริงแล้วไอ้เจ้า ออมเงินญี่ปุ่นจะไม่เลื้อยนะคะ บางคนบอกว่าเลื้อยแต่หมอนเลี้ยงมาเจ้าต้นนี้ไม่เลื้อยนะคะเนี่ยอุตส่าห์ทำไม้ให้ขึ้นแต่เขาจะเป็นประมาณเนี้ย คือเขาจะสูงนะแต่เขาจะไม่ยอมเลื้อยขึ้นไม้เลยนะคะ ก็เลี้ยงนานแล้วนะคะไอ้เจ้าตัวนี้เลี้ยงเป็นปีแล้วนะคะเนี่ยสวยค่ะ ดูสิคะ แต่เมื่อเขาโดนแสงไฟกระทบเขาเนี่ยเขาสวยมากนะคะ หามาปลูกนะคะเจ้าต้นออมเงินญี่ปุ่นนะคะ ออมเงินญี่ปุ่นค่ะชอบ อยู่ในร่มรำไรแล้วก็น้ำ เป็นไปได้น้ำไม่ต้องขาดนะคะแช่คือเขาสามารถเลี้ยงในการแช่ในน้ำได้ด้วยนะคะเขาสามารถเลี้ยงแบบว่ารากนี่คือแช่ในน้ำได้ด้วยเจ้าต้นนี้นะคะ เขาปลูกได้ทั้ง ลงในดินก็ได้อันนี้หมอนปลูกในดินนะคะเนี่ยหมอนปลูกใส่กระถางนะคะปลูกใส่กระถางแล้วก็คือน้ำให้เขาแฉะไว้นะคะโอ้ยเนี่ยไอ้เจ้าทากนั่นน่ะ ทากมากินนั่นน่ะ ทากมาเกาะ นะคะปลูกใส่กระถางไว้แบบนี้หรือจะแช่ลงในน้ำก็ได้นะคะใช้เป็นแบบแช่อันนี้ก็สวยนะคะ อยู่ในตอนกลางคืนเนี่ย กระทบแสงไฟคือ สวยมากเลยค่ะสวยมาก ต้นไม้เวลาเราปลูกไว้เราก็มาชื่นชมนะคะ เวลาเครียดๆจากการทำงานก็มาชื่นชมใบไม้ของเรานะ จะได้พักผ่อนสายตาไปบ้างนะคะ ก็ใครที่มีต้นไม้อยู่ก็ อย่าลืมนะคะอย่าลืมไปชมเขาอย่าลืมไปคุยกับเขาเพราะว่าต้นไม้มีชีวิตนะคะคุยได้ <laughs> แต่อย่าถึงขั้นไปนั่งคุยแบบจับเข่าคุยกันนะคะ ก็นี่เลยค่ะเจ้าออมเงินญี่ปุ่นนะคะออมเงินญี่ปุ่นสวยงามมากเลยนะคะ